โอเคสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมนะครับที่ชมนะฮะผ่านช่องทาง live streaming นะครับ วันนี้กับผมกวินเชษฐ์กวินพิรมศิลป์นะครับ ผู้จัดการฝ่ายขายของบริษัท Prife International ประเทศไทยครับ วันนี้ก็มีโอกาสอันดีมากๆเลยที่เราจะได้มาพูดคุยในเคสที่เรียกว่า Amazing มากๆเลยนะครับ Guest Speaker ของเรานะครับ แนะนำตัวนิดนึงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะ ชื่อยุ้ยสุภาพรศอกจบกค่ะ อาชีพเป็นพยาบาลนะคะ
อ๋อเป็นพยาบาลด้วยนะครับ แปลว่ามีความรู้เรื่องของสุขภาพกายภาพสุขภาพอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ว้าวนะครับ วันนี้เคสที่จะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามนิดนึงนะครับ เป็นเคสของคุณยุ้ยโดยตรงไหมครับ
เป็นเคสคุณพ่อของยุ้ยเองค่ะ
อ๋อเป็นคุณพ่อเลยใช่ไหมคุณพ่อเป็นยังไงครับผม
ค่ะ ก็เริ่มต้นเนี่ยคือคุณพ่อเนี่ยตรวจเจอว่ามีปัญหาสุขภาพก็คือมีก้อนไขมันค่ะ ที่ตรงหลังคอตรงนี้เลยนะคะ นูนขึ้นมาแบบเป็นหลังเต่าเลย อ่า เราก็คือเอามือเข้าไปบีบเล่น มันก็จะเป็นก้อนนุ่มๆนะคะ แต่ว่าขนาดของมันใหญ่ขึ้น จากเดิมตอนแรก ที่เราเจอนะคะ ก้อนมันจะแบบนูนขึ้นมาเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษนะครับขอโทษนะครับแป๊บหนึ่งเสียงเสียงหยุดไปครับเปิดไมค์หน่อยครับ
ๆออกได้ยินชัดไหมคะ
โอเคขอขออีกรอบหนึ่งนะครับเป็นยังไงนะครับ
ก็ของคุณพ่อมีปัญหาเรื่องของก้อนไขมันที่คอค่ะ ขนาดใหญ่เลยนะคะ เหมือนเราเอาอุ้งมือของเราเนี่ยนะคะ ไปวางไว้ที่ด้านหลัง อ่า ถ้าเกิดว่าดูบนจอภาพจะมองเห็นจากทางด้านข้าง
อืม
ขนาดใหญ่นะคะ ทีนี้อาการที่คุณพ่อเป็นเนี่ยคือเราสังเกตกันมาสักระยะหนึ่งนะคะ ว่าก้อนนี้มันใหญ่ขึ้นมาก แต่พ่อบอกว่าไม่ได้ไม่ได้เจ็บ หรือว่าไม่ได้ปวด จะมีปัญหาก็คือเวลาที่เราเงยหน้าขึ้น ตัวก้อนค้ำคอไว้ ทำให้เราเงยหน้าขึ้นได้ไม่สุดนะคะ ในตอนนั้น
ครับ
แล้วก็เราก็เลยกังวลกันว่า
ขออนุญาตแชร์แชร์ภาพให้กับผู้ชมทางบ้านได้เห็นได้ไหมครับได้เนาะโอเคเดี๋ยวสักครู่นะครับโอเค
ได้ ได้ ค่ะ นั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะ ใหญ่ขนาดนั้นเลยค่ะ ใหญ่มาก
โอเคแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ใหญ่มากเลยค่ะ
ตอนตอนตอนไปตรวจเจอคุณหมอบอกว่าเป็นอะไรครับ
คุณหมอเขาสงสัยนะคะว่าเป็นก้อนไขมัน แค่นั้นเอง แต่มีโอกาสที่จะเป็นเนื้อร้ายได้เหมือนกันในตอนนั้น ซึ่งคุณหมอบอกว่าต้องตรวจโดยการเอาชิ้นเนื้ออันนั้นไปส่งถึงจะรู้ว่าเป็นเนื้อร้ายหรือเนื้อดีค่ะ
อ่าฮะพอพอไปตรวจแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
คุณหมอก็แนะนำว่าขนาดใหญ่ต้องแบบเนี้ยต้องผ่าตัดออกเลย แล้วก็ต้องใช้วิธีการผ่าด้วยการดมยาสลบด้วย เพราะคุณพ่ออายุ หกสิบ กว่าแล้วอะค่ะ
อ๋ออายุหกสิบกว่าแล้วแล้วก็พอพอจะผ่าก็คือต้องดมยาสลบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้พอพอไปผ่าตัดแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนที่เข้าไปเนี่ยต้องบอกเลยว่าด้วยความเป็นพยาบาล ต่อให้ผ่านเคสมาเยอะ พอมันเป็นคนในครอบครัวเรารู้สึกตื่นเต้นนะคะกับการผ่าตัด เราก็กังวลว่าในช่วงที่อยู่ในห้องที่ดมยาสลบ พ่อจะเป็นยังไงบ้าง พ่อจะตื่นมาหาเราไหม ตอนนั้นก็ภาวนาอยู่ตลอดนะคะ จน อ่า ออกมาจากห้องผ่าตัดก็ตื่นแบบสลึมสลือ พ่อตื่นแบบสลึมสลือรู้ตัว
ครับ
ก็คือหมอให้กลับบ้านเลย แล้วก็อธิบายให้เราฟังว่าตรงก้อนเนี้ยเอาออกให้เรียบร้อยแล้ว เป็นแผลเย็บ
อืม
ที่ปิดเป็นพลาสเตอร์ขาวๆมาตรงบริเวณหลังคอนะคะ อ่า แล้วคุณหมอก็แนะนำบอกว่าต้องให้ล้างแผลทุกวัน วันละหนึ่งครั้ง ครบสิบวันให้มาหาหมอเพื่อตัดไหม
ครับ
อ่า นะคะ ด้วยความที่ยุ้ยเนี่ยเป็นพยาบาล
แต่พอ
ก็เลยล้างแผลเองที่บ้านเลย
ครับ
ไม่ได้ไปโรงพยาบาล
ครับ
นะคะ
โหยแต่พอเปิดเปิดเห็นแผลครั้งแรกเป็นยังไงครับ
พอ
ดูจากรูปนี้ตกใจ
ตอนแรกเราก็คิด คือต้องบอกแบบนี้ก่อนนะคะว่าด้วยความที่ยุ้ยเองอยู่ในห้องที่ผ่าตัดเรื่องหัวใจ ใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจคนไข้ แล้วเราก็เคยเห็นแผล
ครับ
เวลาคุณหมอใส่เครื่อง เราก็จะดูว่า อุ้ยแผลมันก็เย็บออกมาเรียบร้อยสวยดีเนาะ แต่พอเราเปิดแผลของพ่อออกมาแบบตกใจแล้วก็คือโกรธหมอมากค่ะตอนนั้น เพราะแบบพอเปิดออกมาแล้วแบบ เฮ้ย ทำไมหมอเย็บแผลแบบนี้อ่ะ คือ มันมีห้าเข็ม แต่ว่าทำไมตรงปลายแบบมันไม่เย็บให้อีกเข็มนึง แล้วก็แผลอะค่ะ มันไม่ชนกันอ่ะ
ครับ
แล้วดูจากที่รูปอะค่ะ มันแบบบูบี้อ่ะ บูบี้แบบเบี้ยวไปเบี้ยวมา คือแบบคิดในใจว่า โอ๊ย ทำไมถึงเย็บแบบนี้ คือ คือโกรธหมอมากนะคะ ตอนนั้นน่ะ เออ แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็เอาให้เพื่อนดู
ใช้คำว่าโกรธได้เลยใช่ไหม
โกรธ คือโกรธมาก เพราะว่าพอเราเคยผ่านการทำแผลที่ที่มีหมอเย็บแบบนี้เหมือนกันอะ ที่แผนกที่เราทำอะ
ครับ
มันไม่เละขนาดนี้อะ
ครับ
คือแบบ
อ่าฮะ
เห็นแล้วคือแบบ
โอ้แต่ดูรูปก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับเพราะว่าดูแล้วถ้าเดาๆนะแผลเป็นแน่ๆเลยอย่างนี้น่ากลัวมาก
โอ๊ย ใช่ ใช่ คือคิดเลยว่าตรงด้านซ้าย มุมด้านซ้ายที่เห็นจากรูปอะค่ะ ยังคิดเลยว่าแผลจะติดไหมอะ ตอนนั้นน่ะ เออ แบบว่าเฮ้ยทำไม
อ๋อหมายความว่าถ้าถ้าในทางการแพทย์คือซ้ายสุดก็ควรจะเย็บอีกเข็มหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ เราคิดแบบนั้นว่าตรงเนี้ยต้องมีอีกเข็มหนึ่งเพื่อให้มันประกบ
ครับ
อืมแต่เขาไม่เย็บอะ
ครับ
เราก็ เฮ้ย ยังไงอะ คือก็ได้แค่ทำใจอะ
อืม
นึกภาพออกไหมคะ มัน มันออกมาแล้วอะ
ครับ
เออ จะกลับไปเย็บอีกก็ไม่ได้นะคะ
ครับ ครับ
อืม
ทีนี้พอพอเห็นแผลพ่อนี้ตอนนั้นได้ได้คิดถึง
ทีนี้เราก็
iTeraCare หรือยังฮะ
คือตอนนั้นน่ะยังไม่รู้จัก iTeracare ค่ะ
ครับ
เออ ความสำคัญคือไม่รู้จัก iTeracare แล้วก็ทำแผลมาทุกวันจนกระทั่งวันที่
อืม ครับ
สี่ นะคะ วันที่ สี่ เนี่ยก็ได้เข้าไปฟังเรื่องราวของ iTeracare พอดีพอดี
อ่ะ
นะคะ
พอดีพอดีเลย
อา พอดีเลยนะคะ ได้ฟังเลยว่า iTeracare เนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้าง แล้วก็ประโยคนึงที่จำได้ก็คือว่ามีคุณหมอท่านหนึ่งใช้ iTeracare ไปเป่าแผลคนไข้ผ่าตัด ตอนนั้นคือปิ๊งไอเดียเลยว่า
อ่ะ
เพราะฉะนั้นต้องเอาไปเป่าพ่อ <chuckles>
อ่า
ตอนนั้นนะคะ กลับบ้านมาถึงก็บอกพ่อเลย บอกว่าพ่อเนี่ยหนูได้เครื่องนี้มา หมอเขาบอกว่าหมอใช้เป่าที่แผลนะพ่อ มันจะทำให้ไม่อักเสบพ่อ แล้วแผลเนี่ยจะสมานไวขึ้น แล้วก็จะไม่มีแผลเป็นด้วย เออ ตอนนั้นคือจำแบบนี้เลย พ่อก็บอก อืมๆเอา
ครับ
ลองก็ลอง พ่อก็บอกแบบนี้ <chuckles> คือขำมากนะคะ อืม แล้วก็เลยได้เริ่มค่ะ
คือพ่ออารมณ์ประมาณว่าอะไรก็ได้ใช่ไหมให้หายใช่ไหม
<chuckles> คือพ่อแบบอะไรก็ได้ ลูกว่าดี พ่อก็ว่าดี พ่อก็คือโอเคมากค่ะ
อืม
เออก็คือเป่า
ครับ
เป่าแผล ด้วยความที่เริ่มใช้ตอนแรกนะคะ ก็คือเป่าแบบนี้เลยค่ะ เหมือนที่เห็นในภาพ ผ่านตัว
ครับ
ตัวก๊อซที่ปิดอยู่แบบนั้นเลย อาแค่ห้า
ครับ
นาที อืมเป่าแค่ห้านาที
ห้านาทีเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ นะคะ พอเช้าวันรุ่งขึ้น เราก็จะต้องเปิดทำแผลในทุกๆวันตอนเช้า อาเรารู้สึกแบบ
ครับ
สังเกตแผลทุกวัน ทุกวัน ทุกวันค่ะ ต้องบอกว่าเริ่มเป่าแผลในวันที่ สี่ นะคะ อาก็คือเป่า
หมายถึงว่าหลังจากผ่าตัดไปสี่วันถึงเริ่มมาเป่าใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
โอเค
ใช่ เป่าวันที่ สี่ วันที่ ห้า วันที่ หก วันที่ เจ็ด วันที่แปด
ครับ
วันที่ เก้า เนี่ยค่ะ แล้วก็วันที่ สิบ ตอนเช้า ก็คือเป่าไปทั้งหมดเนี่ยแค่ เจ็ด วัน พอเป่าเสร็จวันที่สิบ
คือแต่ละครั้งนี่ใช้เวลาเป่านานไหมฮะ
เป่าแค่ ห้า นาทีค่ะ
โอ้ยใช้เวลาใช้เครื่องคลาสสิกด้วยใช่ไหมครับห้านาทีเท่านั้นเอง
ใช้เครื่องคลาสสิกค่ะ เป่า ห้านาที
โอเค
ใช่
ครับ
ค่ะ
แล้วพอไปไปหาหมอเป็นไงบ้างครับวันที่สิบ
พอถึง วันที่ สิบ ก็ครบรอบที่ตัดไหมพอดี อา เราก็ลุ้นนะคะว่าหมอจะว่ายังไงบ้างกับแผลนะคะ
ครับ
ทีนี้พอเปิดแผลออกมา ก็คุณพยาบาลเขาก็มาดู คุณหมอก็มาดู หมอก็บอกว่า เอ๊ะ คุณลุง ทำไมแผลเนื้อของลุงมันติดกันไวจังล่ะ เนี่ยมันเริ่มกลืนปมไหมลงไปแล้วนะ เนี่ยดูซิเนี่ยมันแบบบุบแบบยุบลงไปแล้วก็ติดดีมาก
อะฮะ
เขาก็เอาแบบ อ่า ตัวคีบของคุณหมอนะคะ เขาก็จะแบบถางดู ถางดู ถางดู หมายความว่าดูตรงรอยช่องของแผลระหว่าง ระหว่างไหมที่เขาเย็บแต่ละช่องว่ามันติดดีไหม อ่า ประมาณนั้นนะคะ เขาก็ลองดู
ครับ
โอ้ แผลติดดีมาก แล้วก็กลืนไหมลงไปด้วยนะคุณลุง เดี๋ยวตอนที่ตัดไหมเนี่ยคุณลุงจะเจ็บหน่อยนะ
อ๋อ
เพราะเขาต้องหาปมของไหมที่เนื้อมันทับลงไปแล้ว
อันนี้คือการการที่หมอบอกแบบนี้แปลว่ามันเป็นเรื่องดีใช่ไหมครับ?
คือหมอ มันเป็นเรื่องดีค่ะ เพราะว่าเรามีเวลาแค่
อ๋อ
ต้องบอกว่าหลังผ่าจนถึงตัดไหมเนี่ย สิบ วัน โดยธรรมชาติของร่างกายเราอะ
ครับ
เนื้อที่มันจะติดกันนะคะ ที่จะมาสมานติดกันเลย
ครับ
บางคนเนี่ย สิบ วันแล้วเนี่ย แผลไม่ติด หมอตัดไหมไม่ได้ค่ะ
อะฮะ
อืม
อืม อันนี้คือเป็นคำบอกจากพยาบาลวิชาชีพเลยนะครับว่า
เขาก็ต้องหยุด
ปกติแล้วการผ่าตัดเย็บขนาดนี้ สิบ วัน สิบสี่ วัน อาจจะยังไม่ได้สมานได้ขนาดนี้ถูกต้องไหมครับ?
ใช่ค่ะ ใช่
ว้าว
ใช่
ครับ แล้วหลังจาก
แล้วก็ตอนที่พยาบาลก็คือตัดไหมออกนะคะ พยาบาลก็ควานหามากเลยค่ะ หาไหมไม่เจอ ว่าปมมันแบบ แบบโดนทับลงไป อ่า
ครับผม
ซึ่งคุณหมอก็สอบถามตลอดเลยว่าคุณลุงมีอาการเจ็บไหม อ่า นะคะ แล้วก็สังเกตได้จากแผลค่ะ เราจะ อันนี้คือให้เป็นความรู้ไว้สำหรับบางคนอาจจะมีเรื่องของแผลเนาะ อ่าสังเกตดูว่าแผลของเราเนี่ยมีการอักเสบหรือติดเชื้อด้วยหรือเปล่า
ครับผม
จะสังเกตได้ง่ายๆคือหนึ่ง
ครับ
แผลจะมีการบวมแดง อืมถ้าแผลของเรานะคะ
ครับ
วันที่หนึ่ง วันที่สอง วันที่สาม มีบวม มีแดงมากขึ้น แสดงว่าเริ่มอักเสบ
ครับ
อืม อย่างที่สอง ถ้าการอักเสบมันเยอะมาก จะทำให้คนที่เป็นแผลนะคะ มีไข้ด้วย
อืม บวมแดง
เออ
มีไข้นะครับ
บวมแดง มีไข้ แสดงว่ามีการอักเสบติดเชื้อแน่นอนจากแผลนั้น
ครับผม
อืม
ครับ
ค่ะ แล้วพอหลังจากที่
แต่ของคุณพ่อคือปกติเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ไม่มีการอักเสบเลยถูกต้องไหมครับ?
ก็ยาแก้ปวดไม่ได้กินเลยค่ะ ตั้งแต่เป่า ไอเทล่า <chuckles>
ว้าว นะครับ หลังจากตัดไหมออกเป็นยังไงบ้างครับคุณยุ้ย
ค่ะ พอตัดไหมเสร็จก็ส่งคุณพ่อกลับไปพักผ่อนที่ต่างจังหวัดค่ะ นะคะขอเมาท์พ่อนิดนึงได้ไหม
ครับ
พอหลังจากกลับไป
ได้เลย
<chuckles> ก็โทรไปกำชับ บอกว่าแม่อย่าให้พ่อทำงาน อย่าไปขุดดิน
อะฮะ
อย่าไปปลูกผักตรงนั้นนะ แผลเพิ่งติด เราอยากให้เขาพัก
ครับ
เพราะกลัวมันอาจจะไปปริข้างในก็ได้ อ่า แม่ก็รับปากอย่างดี แต่ว่าคือไม่ใช่ พ่อทำทุกอย่างค่ะ พ่อก็คือกลับไปทำงานทำสวนทำไร่ที่เขาทำประจำเลย
อืม
แล้วก็ผ่านไปอีกสิบวันหลังตัดไหมนะคะ ยุ้ยก็คือกลับไปที่บ้านต่างจังหวัด เออ แม่ก็ฟ้องใหญ่เลยว่าพ่อไปทำงานนะให้พักไม่พักไม่อะไรเลย เอออะไรเงี้ย แล้วก็เลยว่าขอดูแผลหน่อยว่าพ่อเป็นยังไงบ้าง ก็เลยได้เปิด
เดี๋ยวต้องถามก่อนต้องถามก่อนต้องถามก่อนไอ้ระหว่างที่ที่พ่อกลับไปต่างจังหวัดเนี่ยครับแล้วก็มีการทำทำไร่ทำนาเนี่ยครับได้เป่า
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
iTeraCare เพิ่มเติมอีกไหมครับ
ไม่ได้เป่าค่ะ เพราะเครื่องอยู่ที่กรุงเทพ <chuckles>
<laughs> โอเคคือเครื่องอยู่กับเราแต่พ่อกลับไปต่างจังหวัดใช่ไหมครับคือแปลว่าเราเป่าแค่ประมาณหกวันเท่านั้นเองถูกไหม
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
แผลติดสนิทเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วหลังจากที่กลับไปหาพ่อเป็นยังไงฮะ
ก็เลยไปดูแผล บอกว่าพ่อเนี่ยขอดูหน่อยว่ามันเป็นยังไง มันจะเป็นแบบรอยๆอะไรไหม ก็เลยแบบเห็นแล้วก็คือ
คิดว่าต้องเป็นแผลเป็นใช่ไหม
ใช่ คิดว่าต้องเป็นแผลเป็นแน่นอน เออ มันต้องเป็นรอยเป็นเส้นเป็นตะเข็บอะไรแบบเป็นเป็นสะเก็ดเป็นอะไรให้เราเห็นนะ
ตะขาบ
ไม่มีเลยค่ะ
ครับ
คือมัน มันเรียบสนิทเลย จนเราเองก็งงเลยแบบ เฮ้ย ใช่เหรอพ่อ
ไหม
อย่างเงี้ยเลย คืองงมาก
ก็เป็นเหมือนเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพเนาะ
เออ
อ่า
ค่ะ
นี่เลยอันนี้คือหลังจากตัดไหมนะครับนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะ นี่เลย นี่คือแบบไปเปิ
โหเป็นแผล เหมือนไม่เคยโดนเย็บมาก่อนเลยนะครับ
เปิดดูแล้วก็ ใช่ค่ะ เรียบไปเลย แบบนั้นเลย อืม
อืม
งงมาก มหัศจรรย์มาก คือทึ่งเลยค่ะ กับพ่อของตัวเองเนี่ยแหละ
ครับ นี่คือเป็นเคสคุณพ่อแท้ๆเลยเนาะ
ค่ะ
โอ้สุดยอดเลยแปลว่าอ่าการที่เราเป่า iTeraCare หกวันเต็มๆใช่ไหมครับเซลล์ถูกการกระตุ้นมีการลดยกระดับการฟื้นฟูจนทำให้แผลเรียบเนียน เอาจริงๆเท่าที่เคยมีประสบการณ์เรื่องแผลนะถ้าแผลเย็บขนาดนั้นต้องเป็นตะขาบตัวใหญ่ๆแล้วล่ะ
ค่ะ โอ้โฮ
ถูกไหม
คือต้องใช้คำว่าเป็นเดือนค่ะ
เป็นเดือนใช่ไหมครับอ๋อนี่คือรวมแล้วเบ็ดเสร็จเนี่ยแค่ยี่สิบวันเนาะหลังจากผ่าตัดแต่ถ้าเรานับจากวันที่เราเป่าเป่าเครื่อง
เป็นเดือน อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับ ถ้าถ้าเรานับวันที่เราเราเป่าเครื่อง iTeraCare เข้าไปนะครับ ตั้งแต่วันที่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดวันถูกต้องไหม
เจ็ดวัน ใช่ค่ะ
เจ็ดวันนะครับ ก็ทำให้อ่าแผลของคุณพ่อนะครับ เรียกว่าเริ่มจาก เริ่มจากเอ่อเรียกว่าอะไรอะเริ่มจากประสานแผลได้ไวมากเนาะกลืนกินไหมเดียว
ค่ะ
ผ่านไปหลังจากนั้นสิบวัน
ค่ะ
แผลหายสนิทเลย
ใช่ค่ะ
ไม่มีในส่วนของไม่มีในส่วนของแผลเป็นเลยถูกต้องไหมไม่มีรอยเย็บเลย
อืม ใช่ค่ะ
โอ้ Amazing จริงเลยนะครับโอ้เป็นเคสที่เอาจริงนะมันมองเห็นด้วยตาเปล่าเนาะนะฮะมันมองเห็นด้วยตาเปล่า
ค่ะ อืมอันนี้มองเห็น ใช่ค่ะ
ครับได้มีการแชร์อย่างนี้ให้กับเพื่อนๆไหมฮะคนที่อยู่รอบข้างคุณพ่อ
ต้องบอกว่าชาวบ้านทั้งทั้งหมดนะคะที่เขารู้ว่าพ่อไปผ่าตัดแล้วพอกลับมาแล้วก็คนบอกว่าแผลมันอยู่ตรงไหนขอดูหน่อยพอพ่อเปิดคอให้ดูเขาไม่เชื่อค่ะว่าพ่อไปผ่าตัดอืม
ครับ อื
เขาบอกว่าทำไมมันมองไม่เห็นล่ะทำไมมัน
ม ครับ
มันแบบมันมันเป็นแค่เส้นอะเส้นแบบเส้นเส้นเหมือนเส้นเนื้อเราเฉยๆแค่นั้นเองทุกคนคืองงมากค่ะอืม
อะฮะ ครับ จริงๆถ้าดูจากรูปมันเหมือนกับแค่เหมือนโดนมีดกรีดนิดเดียวเองเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม โอเค
ใช่
สุดยอดเลยนะครับ แล้วอยากอยากให้คุณพยาบาลนะคุณยุ้ยเนาะเนี่ยหลายๆคนเชื่อว่ามีความกังวลเรื่องของบาดแผลใช่ไหมเวลาโดนเย็บแผลผ่าตัดผู้หญิงคลอดใหม่ๆนะครับ ฝากฝากฝากเอ่อไอเจลแคร์กับคนกลุ่มนี้หน่อยครับ
ค่ะ ได้ค่ะก็จากด้วยความประสบการณ์ที่ยุ้ยเจอประสบการณ์แบบตรงๆเนาะแล้วก็เป็นคุณพ่อของตัวเองต้องบอกเลยว่ามันเคสที่เกิดขึ้นจริงเราไม่ได้อยากที่จะให้พ่อมาผ่าเพื่อมาพิสูจน์ไอเทเลแคร์นะคะแต่มันเป็นจังหวะ
<laughs>
แต่มันเป็นแบบจังหวะเดียวกันเลยนะคะที่คุณพ่อผ่าพอดีแล้วเราก็ได้เออใช้อืมต้องยอมรับเลยค่ะว่าตอนแรกเนี่ยเราฟังจากทฤษฎีว่าคลื่นเทราเฮิรตซ์ในเครื่องจะช่วยอะไรได้บ้างมันไม่เหมือนกับของจริงที่เราประสบพบเจอเลย ต้องบอกว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเชื่อมั่นและเชื่อถือได้เลยค่ะว่าเทคโนโลยีเนี้ยมันช่วยกับเราได้แบบจริงๆ
ครับ
แล้วก็หนึ่งในเคสที่จะช่วยได้มากๆ นั่นก็คือเรื่องของแผลหลังผ่าตัดนะคะ
ครับ
ลดปวดด้วย ลดบวมลดอักเสบด้วย
อา ครับ ครับ
สมานฟื้นฟู และก็ทำให้แผลหายไวขึ้นด้วยค่ะ
ครับ ครับ ว้าว คือเป็นเคสที่เรียกว่า Amazing เพราะว่าอย่างที่บอกครับ เคสบาดแผลหลายๆคนก็ค่อนข้างกังวลนะว่าเอ๊ะเป่าแล้วจะอักเสบกว่าเดิมไหมนะครับ เป่าแล้วแผลจะหายจริงๆไหม เป่าแล้วมันจะเป็นอะไรมากกว่าเดิมไหมนะครับ วันนี้ทางคุณยุ้ยนะครับซึ่งเป็นพยาบาลวิชาชีพด้วยก็มาเรียกว่าไม่อยากจะใช้คำว่า
ค่ะ
confirm นะครับ แต่เพียงแต่ว่ามาเล่าเคสเกิดขึ้นจริงในครอบครัวเลยก็คือคุณพ่อนั่นเองนะครับ โชคดีมากๆในส่วนที่คุณพ่อไม่ได้เป็นในเรื่องของเนื้อร้ายเนาะนะครับ
ค่ะ
เป็นแค่ก้อนเท่านั้นเองใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ที่สิ่งที่ Amazing ที่สุดคือไม่มีแผลตะขาบบนคอของคุณพ่อเลยนะครับ แปลว่าสาวๆนะครับ หรือว่าสุภาพบุรุษคนไหนก็แล้วแต่ที่มีความกังวลในเรื่องของการไปผ่าตัดนะครับ หรือประสบอุบัติเหตุแล้วมีบาดแผลนะครับ ใช้ได้เลยเนาะ มีคำเตือนไหมว่าใช้แบบเออให้ระมัดระวังยังไงบ้างครับ เพราะว่าเราใช้จริงเนาะ
ค่ะก็ก็คือเหมือนกับว่าเอ่อไม่ได้เป่าโดยแผลโดยตรงนะคะต้องบอกว่าเรื่องแผลเนี่ยอันดับแรกคือเราต้องทำความสะอาดล้างแผลก่อนนะไม่ใช่ว่าปล่อยแผลไปแล้วก็เป่าไอเทเลแคร์อย่างเดียวไม่ใช่นะ <laughs> คือต้องทำความสะอาดล้างแผลของเราด้วยตามปกติ
ครับ ครับ อา ครับ คือกลัวแบบ กลัวเขาเชื่อไงแบบเฮ้ย
อืม
เครื่อง เครื่องมือเราดี <chuckles> เกิดแผลปุ๊บเป่าเลยก็อาจจะอักเสบได้ใช่ไหมครับ ควรจะทำอะไรบ้างนะฮะ
ใช่ ใช่ก็คือทำความสะอาดแผลล้างแผลตามปกติของเราเลยนะคะแล้วก็ใช้ตัวเครื่อง
ล้างแผลก่อน ครับ ครับผม
iTeraCare เนี่ยนะคะ
ครับ
เป่าตรงบริเวณแผลของเรา อ่าอย่างเคสคุณพ่อยุ้ยใช้แค่ห้านาที
ครับเป่าตรงๆได้ไหม ครับ เป่าตรงๆเลยได้ไหม หรือว่าต้องปิดผ้าก๊อซให้เรียบร้อยก่อน ควรจะยังไงนะ
เอ่อ ถ้าเป็นแผลเหมือนกับเรามีดบาดทั่วไปที่เราไม่จำเป็นต้องปิดสามารถเป่าได้เลย
ครับ อา
อืม
ครับ
อ่า แต่อย่างเคสแผลผ่าตัด
อันนี้คือแผลผ่าตัดเนาะ
แผลผ่าตัดที่เย็บเนี่ย
ครับ
คุณหมอเขาจะต้องให้เราปิดแผลตลอดเวลา
ครับ ครับ
อ่า เราก็เลยต้องเป่าผ่านกอซค่ะ
ครับ โอเคเลย
อ่า
ช่วง ช่วงที่เป่าคุณพ่อ ห้า นาทีเองนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ เรียกได้ว่า
ค่ะ
ห้า นาทีเปลี่ยนเลยนะ นะฮะ ไม่จำเป็นต้องใช้เวลาแบบเป็น สอง ชั่วโมง เป็นชั่วโมงเลยนะครับ ก็สามารถช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูได้เองนะครับ ว้าว นะครับ วันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณมากๆสำหรับคุณยุ้ยนะครับ พยาบาลวิชาชีพ เพิ่งทราบนะครับว่าเป็นพยาบาล <laughs> คุยกันมาตั้งนาน โอเค คุยกันมาตั้งนาน เพิ่งทราบว่าเป็นพยาบาลวิชาชีพนะครับ งั้นวันนี้
ค่ะ
ที่มีความรู้ในเรื่องของสุขภาพนะครับ มีความรู้ในเรื่องของ อ่า บาดแผล เรื่องของ โดยเฉพาะ อ่า ทำงานในห้องผ่าตัดเนาะ เห็นแผลผ่าตัดมาน่าจะเยอะมากนะครับ มีแต่เป็น เป็น เป็นแผลเป็นก็นักต่อนักนะครับ ดังนั้นวันนี้เห็นเคสของคุณพ่อใช้เวลาแค่ เจ็ด วันในการเป่านะ คุณพ่อก็สามารถมีบาดแผลที่เหมือนไม่เคยผ่าตัดมาก่อนนั่นเองนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณคุณยุ้ยมากๆเลยนะครับ หวังว่าจะมีเคส
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า Amazing นะครับ ที่จะมาแบ่งปันกันอีกนะครับ ในอนาคตนะฮะ อันใกล้นี้นะครับ ขอบคุณคุณยุ้ยครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
ข้อจำกัดความรับผิดชอบทางการแพทย์ ไอเทอราแคร์รุ่นคลาสสิก ไอเทอราแคร์รุ่นพรีเมียม ไอเทอราแคร์รุ่นโปร และไอเทอราแคร์โบไม่ใช่อุปกรณ์ทางการแพทย์ ข้อมูลที่ให้ไว้บนเว็บไซต์ของเรามีวัตถุประสงค์เพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่สามารถใช้แทนคำแนะนำทางการแพทย์ได้ หากต้องการคำแนะนำทางการแพทย์การวินิจฉัย หรือการรักษาโปรดปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ หรือผู้ให้บริการด้านสุขภาพ บริษัท Prife International จะไม่รับผิดชอบต่อความเสี่ยง หรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการใช้อุปกรณ์ หรือดำเนินการเกี่ยวกับข้อมูลบนเว็บไซต์ของเรา บริษัท Prife International จะไม่รับผิด หรือรับผิดชอบต่อการกระทำการบิดเบือนความจริง หรือความประมาทของสมาชิก ผู้เป็นตัวแทนจำหน่ายอิสระของเรา